การกลับมาอีกครั้งของ Super Idea คิดกระหึ่มโลก จินตนาการในวันนี้อาจเปลี่ยนโลกวันข้างหน้า
รองเท้าช่วยปลูกข้าวค่ะ ถังผลิตอากาศในน้ำแบบไม่มีวันหมด
ปืนสร้างมหันตภัยครับ แล้วก็หมุนเลือกความแรงแล้วก็ยิงไปหาคนใดคนหนึ่ง
มันคือพอยิงมาที่คนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับป้อง
ครับแต่กี้ยิงไฟป่ามา
วิ่งหนีครับ
ฮะ
อะไรนะครับ
ถ้าใครไม่ชอบทานผัก ทีหลังก็อย่ามาซื้อเครื่องนี้
ก็ถูกของเพชรครับ
คิดเหมือนผมตอนเด็ก
ๆ ร่วมเชียร์และให้กำลังใจพวกเขาได้ทุกวันเสาร์ 9 นาฬิกาเริ่ม 3 ตุลาคมนี้
ไอ้อ้วนไอ้ไม่พอหรืออ้วนไม่พอ
ไอ้ค่ะ
อ้วนอ้วนยอมรับได้
แต่จริงๆที่พวกเราเจ็บทุกวันนี้คืออ้วนค่ะ